นั่งสบายๆด้วยความรู้เนื้อรู้ตัว มีสติ เป็นจุดงานเริ่มต้นก่อน มีสติรู้เนื้อรู้ตัวทำกรรมฐานขึ้นมากองหนึ่ง รู้สึกตัวสบายๆ ไม่เครียดไม่เพ่ง ไม่ต้องห่วงอนาคตไม่ต้องห่วงปัจจุบันไม่ต้องห่วงอดีต นั้นมีสติขึ้นมาก่อนทำกรรมฐานขึ้นมากองหนึ่งรู้เนื้อรู้ตัวสบายๆมีความสุข อยู่ในปัจจุบัน หลังตรงคอตั้งเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือจะเอาประสานกันบนหน้าตักก็ได้ จะเอามือขวาทับมือซ้ายก็ได้ ใครจะทำการเคลื่อนไหวร่างกายก็ได้แล้วแต่ถนัด อันนี้เมื่อร่างกายสบายๆแล้วก็ไม่ควบคุมลมหายใจ ให้ร่างกายมันหายใจตามปกติ เสร็จแล้วก็สังเกตใจมันปรุงแต่งไหมดูความนึกคิดของเรา นะมารู้ทันแล้วก็กลับมาที่ฐานอยู่ที่ปัจจุบันก่อน หาฐานให้เจอหากรรมฐานขึ้นมากองหนึ่งนี่แหละ รู้เนื้อรู้ตัวสบายๆ คราวนี้ก็สังเกตจิต ว่าจิตไหลจิตฟุ้งจิตหลงจิตเพ่งควบคุมไว้ ไหลไปที่ วัตถุกามข้างนอกหรือหลงไปทางใจนึกคิดปรุงแต่ง หรือหลงเข้ามาข้างในมาควบคุมแล้วเพ่งเอาไว้ ให้รู้ทันแล้วกลับมารู้สึกตัวบางๆสบายๆเห็นร่างกายนั่งสบายๆมันจะฟุ้งก็ได้มันจะเพ่งก็ได้ ให้มันทำจิตที่หลง หลงไปไหนบ้างหลงไปทางกามสุขาริการนิโยคที่อายตนะทั้งหกเลย หลงไปที่วัตถุกามที่ปัญจทวารทั้งห้า หรือหลงเข้ามาข้างในมาควบคุมแล้วบังคับเอาไว้ ให้สังเกตจิตเราก่อน ทำกรรมฐานขึ้นมาไม่ใช่มาขังจิตนะแต่เอามาเป็นแค่กิสโลกุศโลบายในการฝึกจิต จะหลงก็ได้จะเพ่งก็ได้จิตที่หลง มีประโยชน์ทำให้จิตรู้เกิดขึ้นจิตที่หลงเป็นจิตที่มีโมหะ จิตที่รู้เป็นจิตตั้งมั่น แต่มันจะตั้งมั่นแค่ขณะเดียว เพราะถ้าหลงแล้วรู้บ่อยๆ จิตรู้ก็เกิดบ่อยจิตตั้งมั่นแล้วเกิดบ่อยจิตหลงก็ถูกรู้มากขึ้น เพราะต่อไปจิตมันจะจำอารมณ์ได้จิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาเอง ฉันรู้สบายๆ ถ้าฟุ้งบ่อยๆแล้วหงุดหงิดไม่ชอบรำคาญใจ ให้มีสติรู้ทัน ดูใจที่ไม่ชอบใจที่ยินร้ายใจที่ยินดีแล้วก็กลับมาที่ฐาน ทำความรู้สึกสบายๆฝึกนี้ไปเรื่อยจนกระทั่งสติเราตื่น ถ้าเรารู้สติเราตื่นสติเราตั้งมั่นแล้วต่อไปเราจะสังเกต ขันธ์ธาตุอายตนะมันแยกออกจากกัน มันได้ยินเสียงอาจารย์เนี่ย จิตก็จะรู้ทันว่ามีเสียงกระทบ ไม่ได้ไหลมาทางหูออกมาที่เสียง แล้วลืมตัว เวลาเห็นรู้ว่าเห็น ตามันเห็นไม่ได้วิ่งออกมาทางตาแล้วผ่านไปทางรูป เวลาใจคิดรู้ว่าคิดไม่ได้ไหลออกไปหาความคิดแต่รู้ว่าคิดจิตอยู่ที่ฐานตั้งมั่นอยู่ กายเดินนั่งนอนพูดทุมพูดทำคุย รู้ทันดื่มก็รู้ทันทำอะไรเคลื่อนไหวรู้ทัน จิตเป็นผู้รู้ กายขยับรู้ทันใจปรุงแต่งรู้ทัน เนี่ยสติเราดีละ ต่อไปก็จะเห็นกายใจแยกออกจากกันเห็นกายทำงานใจทำงาน อยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยๆสักพักก็จะเห็นการทำงานของขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเกิดที่อายตนะขันธ์ห้าเกิดเพราะการกระทบ เพราะฉะนั้นเราก็จะ อยู่ที่ปัจจุบันแล้วเราจะเห็นเลยสักพักหนึ่งกระทบแล้วใจกระเทือนขึ้นมา เห็นแล้วมีความสุขได้ยินเสียงแล้วโกรธแล้วจะเห็นกระทบแล้วกระเทือน ได้ยินเสียง แล้วชอบ รับรสแล้วไม่ชอบ ได้กลิ่นแล้วอยากได้อีก นะกระทบแล้วใจกระเทือนขึ้นมาให้รู้ทันแล้วก็โยนิโส นี่โจทย์วันนี้ เราจะนั่งกันชั่วโมงครึ่ง ไม่ได้นั่งเพื่อทรมานร่างกายนะ เราจะปฏิบัติกันเพื่อจะฝึกให้จิตมีสติสมาธิปัญญาอยู่ท่ามกลางเวทนา เราจะเตรียมตัวตายก่อนที่จะตายจริงๆทำอย่างไร เราถึงจะมีสติกับสมาธิและปัญญา อยู่ท่ามกลางความเจ็บความปวด ที่มันปวดขึ้นมาทำยังไงให้สามารถแยกความปวดออกจากกาย แยกความปวดออกจากใจ แยกจิตออกจากอารมณ์ นั้นต่อไปเราฝึกบ่อยๆ เราก็จะมีความเข้มแข็งของอินทรีย์ในการดูเวทนา และจะมีอุเบกขาในเวทนาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นขณะที่นั่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีความปวดเกิดขึ้นให้รู้ว่าปวด ขณะที่รู้ว่าปวดเนี่ยจิตจะเห็นกายนั่งและความปวดมันตุบๆอาศัยอยู่ที่กาย นั่นแสดงว่าความปวดอยู่ส่วนหนึ่งร่างกายอยู่ส่วนหนึ่ง จิตอยู่ส่วนหนึ่ง ขณะที่ความปวดไม่มีแล้วมีเกิดขึ้นนั้นอนิจจัง พอปวดตั้งอยู่ตั้งอยู่ตั้งอยู่ไม่หายนั่นนะคือทุกขังกับอนัตตา บังคับให้หายก็ไม่ได้นั่นคืออนัตตา มันตั้งอยู่แล้วบีบบังคับบีบบังคับไม่หาย นั่นคือทุกขัง มันไม่หายแล้วก็ตั้งเอามันเป็นฐานมันหายก็ดีก็ทุกขะก็เป็นอนัตตา มันไม่หายก็เป็นทุกขังแล้วก็แยกแล้วก็ดูมัน ว่ามันสอนอะไรในมุมไตรลักษณ์ คราวนี้เทคนิคของการดู เวทนาการมีเวทนา แล้วการจะเดินปัญญาสติสมาธิอยู่ท่ามกลางเวทนาก็คือดูเวทนาเพื่อให้ทันใจ ที่ปรุงแต่ง เพราะฉะนั้นความทุกข์ทั้งหลายเนี่ย ความทนไม่ได้กิเลสทั้งหลายมาจากทางใจ เพราะฉะนั้นเมื่อเวทนาไม่ดับก็เอาเวทนาเป็นฐานรู้สึกกายสบายๆบางๆแล้วก็เห็นเวทนาไปด้วย เวทนาเกิดแล้วเกิดไม่ชอบ ให้รู้ว่าใจไม่ชอบแยกรูปแยกนามแล้วก็โยนิโสเอา อยากขยับรู้ว่าอยากโยนิโส ทุกข์ใจเกิดขึ้นรู้ว่าทุกข์หงุดหงิดโทสะเกิดขึ้นรู้ว่าโทสะ พอความปวดเกิดขึ้นสัญญาปรุงเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นให้รู้ทันแล้วก็โยนิโส เพราะฉะนั้นทุกข์ทั้งหลายที่มาทางใจเนี่ยจิตก็จะรู้ทัน กิเลสที่เกิดขึ้น หลังจาก ความเวทนาเกิดขึ้น เราก็รู้ทัน ปวดขนาดไหนเราสามารถมีสติครองงาน เจ็บขนาดไหนก็รู้ทันอยากขยับก็รู้ทัน แล้วก็โยนิโสเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเทคนิคเวทนา เลยเป็นฐานทำให้เราสามารถเดินสติสมาธิปัญญาอยู่ตรงนั้นได้นั่นแหละเขามีเทคนิคในการที่จะ รู้ว่าต้องทำอย่างไรกับเวทนา และที่สำคัญที่สุดเราดูเวทนาเนี่ย ไม่ได้เพื่อจะควบคุมบังคับ หรือจะลุ้นให้เวทนาหาย เวทนามีเหตุมันก็เกิดหมดเหตุก็ดับ เหตุมันก็คือตอนนี้เรานั่งทับมันอยู่ เรานั่งท่าเดียวนานๆมันก็เป็น เพราะร่างกายนี้เป็นบ่อแห่งความทุกข์ นั่งทับนานๆมันก็ปวด พอปวดแล้วถ้าเราขยับปุ๊บเนี่ยนิสัตรูของเวทนาก็คือ อิริยาบถ ถ้าเราเปลี่ยนอิริยาบถปุ๊บทุกขังนะหายทันที พอเปลี่ยนปุ๊บมันจะกลายเป็นสุขขังทันที พวกที่เจริญสติแล้วก็ปัญญามาทางเอาเวทนาเป็นฐานเนี่ยเขาไม่ยอมขยับหรอกเพราะขณะที่มีเวทนาเนี่ยเขามีสติดีสามารถโยนิโสสามารถแยกรูปแยกนามได้ มันขณะที่เราสามารถมีสติสมาธิปัญญาอยู่ท่ามกลางเวทนาได้เนี่ย ต่อไปเรามีวิกฤตของชีวิตมีปัญหาของชีวิต ต่อไปเราจะต้องนอนอยู่บนเตียงตลอดชีวิต ตอนนี้นั่งชั่วโมงครึ่งไม่ใช่หนักหรอกต้องนั่งบนเตียงตลอดชีวิตต้องนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลเป็นเดือน บางคนต้องนั่งรถพิการตลอดชีวิต แล้วเราจะทุกข์แล้วคราวนี้เราไม่เคยฝึกเตรียมตัวมาก่อน หรือแม้กระทั่งจะตายขึ้นมาความทุกข์มันเกิดบีบบังคับมา เราจะไปจมกับความปวดแล้วก็ไปจมกับอารมณ์ ตอนนี้ชีวิต ยังมีแรงมีกำลังอยู่เตรียมตัวไว้ฉะนั้นพอจะตายเข้ามาจริงๆไหนจะต้องกังวล ทรัพย์สมบัติลูกหลานห่วงนั่นห่วงนี่ห่วงว่าเราจะไปไหน ทางใจก็ฟุ้งซ่าน ทางกายก็ปวดบีบทรมาน ไอ้สังขารที่ปรุงทางกายก็เยอะแยะ งั้นเคยไปเคยมาเคยเดินเหินได้ วันหนึ่งต้องนอนติดเตียงก็ทุกข์อยู่แล้ว พอจะตายมันก็กังวลใหญ่อีก เพราะฉะนั้นต้องฝึกไว้ เพราะร่างกายกับจิตใจเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์บีบบังคับเป็นของเสื่อม มันมีความเสื่อมเป็นลักษณะ และที่สุด มันต้องแตกสลาย แล้วก็จะต้องเปลี่ยนจากรูปนี้ไปเป็นรูปอื่นในภพภูมิอื่น ถ้าเรามีเป้าหมายจะสิ้นสุดได้แล้วก็ต้องเรียนให้เคยชินไว้ มีสติสมาธิปัญญาอยู่ท่ามกลางเวทนา เจ็บมากๆให้รู้ว่าเจ็บแยกแล้วก็โยนิโส เจ็บแล้วทุกข์ใจรู้ทันแล้วก็โยนิโสดูไตรลักษณ์ของความทุกข์ใจ แล้วก็จิตตั้งมั่นอยู่ที่ฐานดูซิว่า ยินดีและยินร้ายอยากขยับไหมดูอยากเมื่ออยากดับปุ๊บเนี่ยการจะไปทำกรรมคือการขยับก็มีเกิดขึ้น ก็ดูไปเรื่อยๆส่วนพอเวลาที่ความเจ็บมันมากมากขึ้นมากขึ้น คนไหนที่ทำสมาธิได้ก็จับกรรมฐานขึ้นมากองหนึ่งอยู่กรรมฐานแหละ จดจ่ออยู่ที่กรรมฐานให้นานที่สุดหันหลังให้กับเวทนาก่อน งั้นก่อนที่จะทำสมถะตรงนั้นเนี่ย เราต้องได้กำไรก่อน ได้กำไรคือได้ไตรลักษณ์ก่อนแยกรูปแยกนามก่อน พอมันเจ็บมากๆไม่ไหวจริง หันกลับมาทำสมถะก่อน ไม่ต้องขยับไม่ต้องพลิกอยู่ท่าเดิมมาแหละแต่จิตพลิกจากการโยนิโส จิตพลิกจากสติสมาธิปัญญาหันกลับมาสมถะมาจดจ่อที่อารมณ์กรรมฐานอยู่ที่อารมณ์เดียว ให้จิตได้จดจ่อจดจ่อบริกรรมเอาไว้ วิตกอยู่ที่อารมณ์เดียวนาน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 จนจิตมีกำลังสว่างไสวขึ้นมา แล้วก็ถอยกลับไปดูเวทนาได้อีกตอนนี้จะมีแรง แล้วก็จะสามารถอยู่กับเวทนาได้พออยู่ได้แล้วปุ๊บก็เอาสติเข้ามา ก็สมาธิตั้งมั่นรู้แยกรูปแยกนามเห็นเวทนาแล้วก็สังเกตเดินปัญญาต่อกระทบแล้วก็เทือนแล้วก็โยนิโส นี่แหละเทคนิคกันอยู่กับเวทนา ต่อไปถ้าเราต้องเจอวิกฤตแบบนี้เจ็บมากๆเราต้องนั่งรถพิการอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือนอนนานๆเราก็ต้องพักพักจิตหันจิตเข้ามาทำสมถะอยู่กับอารมณ์เดียวก่อน พอมีกำลังแล้วก็เอาจิตเนี่ยมารู้สึกร่างกาย ต่อไปเรามีวิกฤตมีปัญหา เราก็จะฉลาด ฉลาดในการพลิกช่วงโมงนี้ต้องทำปัญญานะ ชั่วโมงนี้ต้องทำสมถะนะ แล้วเราจะอยู่กับมันได้ เราจะอยู่กับเวทนาได้ แล้วเราจะสามารถมีความสุขอยู่ท่ามกลางเวทนา ต่อไปเราก็จะสามารถมีสติสมาธิปัญญาอยู่ท่ามกลางวิกฤตที่แย่ที่สุดดีที่สุด ต่อไปเราก็จะสามารถมีความสุขแบบเป็นอิสระ ถ้าเราฝึกบ่อยๆ อยู่กับเวทนาเรื่อยๆ ต่อไปจิตจะมีอินทรีย์ของการดูเวทนามากขึ้น ต่อไปจิตจะสามารถตั้งมั่นแล้วก็สามารถเห็นไตรลักษณ์ของอารมณ์ทั้งหลาย เห็นความคิดทางใจที่มีปฏิกิริยาต่อเวทนา ฝึกมากๆต่อไปอินทรีย์แก่กล้า จิตก็จะเป็นอุเบกขาในเวทนา มีความเจ็บมีความปวดนะแต่หันกลับมาดูใจไม่ทุกข์ แล้วก็สามารถอยู่กับเวทนาได้ แล้วก็สามารถรู้ทันใจได้แล้วก็สามารถโยนิโสได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นฝึกเอาไว้วันหนึ่งวิกฤตมาถึง เราจะได้มีจิตที่มีกำลัง และก็สามารถอยู่กับทุกข์ได้โดยไม่จมกับทุกข์แล้วก็สามารถเดินปัญญาอยู่ท่ามกลางความทุกข์ ต่อไปสติสมาธิปัญญาจะพาเราออกจากทุกข์ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัณหาอีกต่อไปแล้วไม่ใช่ตัณหาจะเป็นผู้ควบคุมจิตเราอีกแล้วต่อไปเราจะเป็นอิสระจากตัณหาเพราะเรามีสติสมาธิแล้วมีปัญญา รู้ทางนะครับน้อมจิตแล้วก็อยู่กับปัจจุบัน สบายๆนะครับสบายๆสำคัญที่สุด ไม่ควบคุมเวทนาไม่ได้นั่งลุ้นให้เวทนาหาย ไม่ได้นั่งเพื่อให้เวลาจบถ้าใจมันคิดมันจะไปลุ้นทำอะไรไม่ได้ให้รู้ทัน แล้วก็โยนิโสความอยากความลุ้นกลับมาที่ปัจจุบัน ฉะนั้นพยายามรู้ทันมัน แล้วก็สังเกตมาดูใจบ่อยๆ สบายๆรู้เนื้อรู้ตัวปฏิบัติของเราไปนะครับ